สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบน แบบสองตัว ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็น สถิติที่สูตรเข้าหลัก หน่วยมาหกงวดติดนะครับ อ่าอันนี้คือสถิติกันนะที่ผมทำย้อนหลังไว้เนาะทำได้หนึ่งกับแปดนะครับเด่นหนึ่ง แปด ออกห้า เก้า แปดนะครับ เรามาดูสูตรนี้กันครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะ สูตรนี้ครับเริ่มเข้าตั้งแต่ในงวดที่ออกศูนย์หกสาม นะครับในงวดแรกครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรปักหลักหน่วยเนาะจะเป็นแบบสองตัวนะครับทำได้ตัวเด่นคือสามกับศูนย์นะครับในงวดแรกที่มันเข้าจะเป็นในงวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับ ก็เป็นสูตรที่ มันมานะได้ถึงสองตัวนะครับอย่างในงวดแรกเนาะได้สามกับศูนย์ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือสามนะครับ เข้าหลักหน่วยเนาะส่วนเลขศูนย์ก็ติดมาด้วยเนาะมันไปหลักร้อยนะครับ จะมีบางงวดเนาะมันติดมาสองตัวนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นสถิตินะที่สู่เข้าหลักหน่วยเนาะ นะ งวดที่สองนะครับทำได้ห้ากับสองตัวที่เข้าหลักหน่วยคือห้านะครับ เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยเนาะถูกเป็นสองงวดนะครับ ต่อมา งวดที่สามทำได้สามกับศูนย์นะครับ ในงวดที่สามเอาหกศูนย์สามนะก็มาสองตัวเลยครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือสามเนาะถูกเป็นสามงวดนะครับ ต่อมา ในงวดที่สี่ครับทำได้หกกับสามออกหกสองหก ก็เข้าที่หลักหน่วยคือหกนะครับ ถูกเป็นสี่งวด ต่อมาครับ ในงวดที่ห้านะครับทำได้สี่กับหนึ่งนะครับ ออกสี่ แปด หนึ่งนะครับซึ่งในงวดนั้นเนาะก็มีหลายสูตรนะที่เข้านะสามตัวเนาะ อันนี้นะได้สี่กับหนึ่งก็มา สองตัวเลยเนาะมาทั้งสองตัวเป็นสี่กับหนึ่งนะครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือหนึ่ง นะหนึ่งเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วย นะครับถูกเป็นห้างวดส่วนสี่ไปหลักร้อยเนาะ นะครับ แต่มันก็ยังติดมาอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยเนาะ ถูกเป็นห้างวดครับ งวดที่ผ่านมานะครับสถิติสูตรนี้ทำได้หนึ่งกับแปดครับ หนึ่งกับแปดนะครับซึ่งมันเป็นเลขตัวเดิมเนาะเห็นครับที่มันออกแปดหนึ่งไปเนาะมันได้หนึ่งกับแปดซึ่งเลขจะออกห้า เก้า แปดมันก็ติดมาที่หลักหน่วยคือแปดครับ ถูกเป็นหกงวดติดนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจสำหรับสูตรนี้เป็นสูตร ปักหลักนะครับจะมีมาที่หลัก หน่วยเท่านั้นเนาะตามสถิติที่ผมทำนะครับย้อนหลังไว้เนาะซึ่งมันก็จะมีมาแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นสถิตินะที่มันเข้าหลักหน่วยเนาะ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรอันนี้นะครับส่วนท่านที่สนใจนะครับเราก็มาดูกันครับที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับว่ามันเข้ามาแบบนี้จริงไหมนะครับ จะตรงตามที่ผมทำสถิติให้ดูหรือเปล่าเนาะเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับอย่างในงวดแรกเนาะทำได้สามกับศูนย์ครับ เลขที่ออกคือศูนย์หกสามนะครับ อ่ะเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ เริ่มกันครับตั้งแต่ในงวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้าครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหาหลักหน่วยบนจะเป็นแบบสองตัว จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกับหลักพัน นะครับ บวกด้วย แปดนะซึ่งเป็นเลขคงที่นะครับนำศูนย์บวกห้าบวกแปดคงที่ เท่ากับสิบสามได้เลขเด่นตัวได้คือสาม นะครับ บวกเพิ่มอีกเจ็ดแต้มเป็นศูนย์ นะครับ ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดออกศูนย์หกสามนี่ครับ ก็จะเข้าที่หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ อ่ะก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ต่อมาครับใน งวดที่สองทำได้ห้ากับสอง นะครับเลขที่ออกคือสามเก้าห้าครับมาดูกันครับว่าทำได้ห้ากับสองจริงไหมในงวดที่สอง นะครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหาหลักหน่วยเนาะจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวก กับหลักพัน แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้ง ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดคงที่อีกครั้งเนาะเท่ากับสิบห้าได้ตัว ตัวแรกคือห้าครับบวกเพิ่มอีกเจ็ดแต้มเป็นสอง ทำได้ห้ากับสอง เด่นที่หลักหน่วยครับในงวดที่สองออกสามเก้าห้าครับ ห้าเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวด งวดต่อมาครับจะเป็นในงวดที่สามเนาะทำได้เลขเด่นคือสามกับศูนย์งวดนั้นออกหกศูนย์สามก็เข้าสองตัวครับสามกับศูนย์มาคู่กันเลยครับ อ่ะเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดที่สาม นะครับ ถ้าจะศูนย์หก สามออกสามเก้าห้านะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งครับ นำสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดคงที่ครับ สิบสามเนาะได้ตัวแรกคือสามบวกเพิ่มมีเจ็ดแต้มเป็นศูนย์นะครับ ได้สามกับศูนย์ งวดที่สามออกหกศูนย์สามครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือสามเนาะ ศูนย์มาหลักสิบนะครับถูกเป็นสามงวด ต่อมาครับ ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ ในงวดงวดที่สี่ งวดที่สี่ครับทำได้หกกับสามครับ ซึ่งในงวดนั้นนะออกหกสองหกนะครับ ซึ่งหกมันมาสองหลักเนาะมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดที่สี่ครับทำได้หกกับสามจริงไหมนะครับ วิธีคิดครับใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหลักพันบวกด้วยแปดคงที่ครับ ห้าบวกสามเป็นแปดครับแปดบวกแปดคงที่อีกครั้งเท่ากับสิบหกได้ตัวได้คือหกครับ บวกเพิ่มอีกเจ็ดแต้มเป็นสาม ในงวดที่สี่ออกหกสองหกครับ ก็ถูกเป็นสี่งวดครับ งวดที่ห้าครับงวดที่ห้าทำได้สี่กับหนึ่งครับ ในงวดที่ห้าครับออกสี่แปดหนึ่งเนาะ นะครับออกสี่แปดหนึ่งในงวดที่ห้านะครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ จะใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบวกกับหลักพันบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งครับ นำเก้าบวกเจ็ดเท่าสิบหก สิบหกบวกแปดคงที่ยี่สิบสี่ครับได้ตัวเลขคือสี่บวกเพิ่มไปเจ็ดแต้มเป็นหนึ่งนะครับอันนี้คือเลขเด่นนะหลักหน่วยทำได้สี่กับหนึ่งงวดที่ห้านะครับออกสี่แปดหนึ่ง ทำให้เลขเด่นสี่กับหนึ่งเนาะเข้าที่หลักหน่วยคือหนึ่ง นะครับ ถูกเป็นห้างวด ต่อมาครับ งวดที่หกที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกคือห้าเก้าแปดนะครับ สูตรอันนี้ทำได้หนึ่งกับแปดครับเด่นที่หลักหน่วยครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับได้หนึ่งแปดจริงไหมนะครับ สูตรนี้นะครับวิธีคิดจะใช้ตำหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยแปดคงที่ครั้งครับนำศูนย์บวกสามบวกแปดคงที่เท่าสิบเอ็ดครับได้ตัวเลขคือหนึ่งครับบวกเพิ่มมีเจ็ดแต้มเป็นแปดถูกไหมครับ ฉะนั้นได้หนึ่งกับแปดนะครับเป็นเลขเด่นหลักหน่วยเนาะ วันที่ผ่านมาออกห้าเก้าแปด ก็เข้าที่หลักหน่วยคือแปดครับถูกเป็นหกงวดติดนะครับ ถูกหกงวดติดเนาะสำหรับสูตรนี้ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดครับเราก็มาต่อกันเลยครับ อันนี้จะเป็นสถิติเนาะที่สูตรเข้ามานะครับ หกงวดติดนะครับก็จะมีมาที่หลักหน่วยจะมีบางงวดเนาะมาถึงสองตัวนะครับ อ่ะก็งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดครับเรามาดูกันครับความน่าจะเป็นนะครับ หลักหน่วยบนในงวดนี้นะจะเป็นตัวไหนเนาะก็ลองคำนวณดูครับใช้จะมีหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งครับอ่ะก็ลองคำนวณดูครับนำสี่บวกสามครับเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ครับสิบห้าครับได้ตัวได้งวดนี้คือห้าครับ ทีนี้บวกเพิ่มอีกเจ็ดแต้มครับเป็นสอง งวดใหม่ครับทำได้ห้ากับสองนะครับได้ห้ากับสองเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับงวดนี้เนาะ อ่ะ ทำได้ห้ากับสอง นะครับเด่นหลักหน่วยครับ งวดนี้ผมมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไปครับ อ่ะทีนี้ถ้าเรามามาเทียบกับสูตร ทางเดินเลขนะสูตรนี้ยังเข้าดีอยู่ครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มันเข้าสองตัวเลยครับได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ มันออกห้าเก้าแปดนะครับเข้าสองตัว มาดูในงวดนี้กันครับทำได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับงวดนี้คาดว่าน่าจะติดมาครับหนึ่งตัวเนาะในสี่ตัวนี้จะมีห้า หก เจ็ด แปดนะครับเป็นเลขติดบนนะครับ สถิติก็ตามนี้ นะครับสามสิบเก้างวดนะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับงวดใหม่เป็นงวดที่สี่สิบ ได้ตัวเด่นคือห้า หก เจ็ด แปดครับ ถ้าเราเทียบกันก็ชนที่ห้าเนาะ อ่ะจะประมาณนี้นี่คือแนวทางนะครับซึ่งที่ผมมานำเสนอในวันก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยบนนะนี่คือหลัก หน่วยบนครับทำได้งวดนี้คือห้ากับสอง คิดเห็นอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ